A different valve.
Oh, is it a different valve?
Yeah. So basically you come
You okay? Why are you crying? สวัสดีค่ะ
อะไรครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน Lifestyle day by day เนาะค่ะเนาะพ่อปุ๋ยกับลุงบ๊อบก็สิพากันไป ไปยามพ่อว่าซั่น ไปยามพ่อว่าซั่นว่า ไปยามพ่อปู่เนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งค่ะว่าพ่อปู่พ่อปุ๋ยสิอยู่ไส ดีค่ะมื้อนี้ แต่อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ เริ่มเย็นแล้วเนาะ แยกกันไปค่ะ กับลุงบ๊อบ เบิ่งบักแตงค่ะ บักแตงหน่วยแบบนี้แซ่บเด้อค่ะเด้อนี่ หน่วยบ่สมบูรณ์แต่ว่าแซ่บค่ะ โลละสองปอนด์เก้าสิบเก้า ผลไม้ค่ะ โอ้ เบิ่งบักม่วงค่ะ หน่วยใหญ่ใหญ่หน่วยละหนึ่งปอนด์ห้าสิบเก้าซั่น ผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ นี่ก็จะเป็นหมากพลัมเด้อค่ะเด้อ หวานบ่บุล่ะหมากพลัมอันนี้ก็ได้ เบิ่งมะเขือค่ะ มะเขือเหี่ยวหมดแล้วทุกคน โลละหกปอนด์เก้าเก้า โลละเจ็ดปอนด์ค่ะ มะเขือ บ้านเฮาห้าบาทนี่โอ้ยกิน กินก็บ่หมด อันนี้โลหนึ่งสามร้อยค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วค่ะ ได้บ่หลายเนาะ ซื้อบ่หลายบ่แม่นได้บ่หลาย แวะมาซื้อของกินก่อนค่ะ ก่อนสิไปหาพ่อเนาะ ตอนนี้ก็ซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ จะไปหาพ่อ หาคุณพ่อ หาคุณปู่นะคะ ไปหาพ่อลุงบ๊อบค่ะ วันนี้รถเยอะ ถึงแล้วค่ะ พ่อลุงบ๊อบอยู่แถวนี้แหละค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ บ้านพ่อลุงบ๊อบเนาะ
Hello, Dad.
Hello, Dad.
How you doing? I hope Irene's with you and Mum. Hope you're okay.
นี่แหละค่ะพ่อเพิ่นอยู่ต้นไม้สามต้นนี่ แหละค่ะ
Um, going Thailand in um, March from England.
เพิ่นมาสั่งเสียพ่อเพิ่นเพิ่นสิไปอยู่เมืองไทย
Yeah. Just thought I'd come and talk to you, have a chat. Yeah. Miss you every day.
เพิ่นมาสั่งเสียพ่อเพิ่นก่อนที่สิไปอยู่เมือง
Yeah.
ไทย
Miss you every day, mate. And Irene and Mum. Yeah. Anyway, I'm just gonna go for a walk. Just thought I'd come say hello. I'll see you soon.
พ่อเพิ่นตายแล้วเนาะก็เอา
Okay.
กระดูก
Bye, Dad. Bye, Mum. Bye, Irene.
เอาขี้เถ้ามาหว่านไว้นี่ล่ะค่ะเอาขี้เถ้ามาโปรยไว้นี่เนาะเพราะว่าบ้านเราอยู่แถวนี้ค่ะ
Bye, mate.
เพราะว่าเอาอันเถ้าถ่านฉันอันไปโปรยไว้ข้างอาภาคข้างๆบ้านเด้อว่าซั่นว่าก็เลยเอามาไว้นี่ค่ะเป็นพาร์คใหญ่ๆค่ะ พาร์คใหญ่เนาะหญ้ากำลังเขียวชอุ่มค่ะ
Go toilet.
มันเป็นพาร์คค่ะ พาร์คใหญ่พวกเป็ดพวกหงส์หลายหลาย
Look at that one. Look at him.
Looking for the food. <laughs>
Talking, not biting.
สมัยป้าปุ๋ยมาอยู่ใหม่ๆเนาะอยู่ใกล้ๆบ้านป้าปุ๋ยป้าปุ๋ยอยู่แถวนี้ล่ะป้าปุ๋ยอยู่แถวนี้ล่ะสมัยตั้งกี้ตั้งกี้บ่รกปานนี้ค่ะ โอ้เดี๋ยวนี้รกกะด้อรกขนาดมันก็สิบสิบแปดปีที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะแต่กี้บ่มีต้นไม้หลายปานนี้เดะค่ะป่าก็บ่รกปานนี้ค่ะโอ้เจอเห็ดแล้วค่ะทุกคนโอ้เจอเห็ดแล้วค่ะ เห็ดตายเบื่อเนาะเดี๋ยวเห็ดพวกนี้ออกเห็ดกินได้ก็ออกค่ะคือจั่งหมวกกันล่ะค่ะ รูปร่างคือหมวกเลย พูดลุงบ๊อบ Come on, Bobby. You okay? Why you crying? Miss your dad.
Blow my bloody nose.
Oh, I think you crying.
Crying.
เจ้าไห้เฮ็ดหยังซั่นดอก ข้อยคือบ่ได้ไห้จักเที่ยซั่นว่า น้ำมูกไหลซื่อๆข้อยบ่ได้ไห้ว่าซั่นเอารถมาล้างค่ะบ่ได้ล้างโดนแล้ว จะล้างเองก็โอ้เมื่อยค่ะ มีแต่ European ค่ะ เด็กน้อย European ทั้งนั้นเลย แต่ก่อนป้าปุ๋ยจะล้างเองค่ะ ตอนนี้เมื่อยแล้วล้างบ่ไหวแล้วค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ eighteen pounds.
Shall I give him tip or not?
Yeah.
Yeah, all right.
วันนี้ได้ประโยชน์หลายอย่างค่ะ มาล้างรถ ได้ล้างรถ ได้มาหาพ่อ ได้ประโยชน์สองอย่างเลยวันนี้
Yeah.
Yeah, where's your new pump? See if that plugs straight in.
Should do. Is that just for protect it what's in the box, or is that?
Yeah, no, take it off now.
Yeah, but if, if I've got to take it back.
We'll keep, yeah, keep it. What's this, before and after?
Before and after.
Hold on, but it'll be alright because it'll be electric to come on straight away.
That's fine.
Yeah?
Should be alright. Do, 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 do. Right, okay.
Oh, yeah, you...
Then I'm doing my modelling.
Yeah.
My calendars.
Mm. What are you doing? Shutting off the water?
Yeah.
Wait.
Head?
Yeah, whatever you call it, yeah. Yeah, no, no, like a little spindle. Put on there and to shut it, not, not like that.
Yeah, I know.
What head would be on there? They've been, they've not been taken off, have they?
No, they're, they no, it's not. They don't have.
Hopefully we're right. But I was saying to boy, this has happened now rather than in the winter and I'm in Thailand.
Yeah, but you've just got someone to do it.
I would have got a plumber, yeah, but I'd rather it not happen to him.
You want to see what he doing? That's why I take the video.
Oh, okay, yeah, we'll see afterwards, yeah.
Yeah.
I'll put that away.
You, you did take my work. Hey,
Yeah.
you can have it. I don't want it.
Oh, pumps off, yeah.
You can have all my bloody work.
I not think you can do it.
You keep, you've got no confidence in me.
Yeah, no, it's not a job for... Oh,
It's not a, you say it's not a D I Y job?
no. No, no, far from it.
Oh, I thought that sounds D I Y or a plumber's job.
No, no chance. Thing is, I can make it look easy to do,
Yeah.
but then if it doesn't go, if it goes wrong,
That's, yeah, that's it.
that's when, uh,
Yeah, true.
if the water don't shut off,
Yeah, okay. Yeah,
do you know what I mean?
yeah. But it has, isn't it? Hey. No, I get what you're saying. Yeah. Yeah. I'll let you off.
Anyone could do it until it goes wrong.
Yeah, of course. Yeah.
It's not your job.
No, I ain't. It's all, it's all happening now. I'm leaving.
They've approved you leaving.
Yeah, the form. So after three months, I only work eighty percent of my hours. Yeah. Yeah. Is it, um, Rob?
Yeah.
Is it upside down, mate?
No.
Where's the plug underneath then, yeah?
Yeah, it's a different valve.
Oh, is it a different valve?
Yeah. So basically you come out what?
Right, you got to turn it around the other way.
No, no, it's the other way around on this one. The arrow's the other way around.
So it's in the right position?
Yeah, yeah.
Oh, I see, okay. But if it wasn't, you know, it's obviously
Oh, it wouldn't work. You'd be, you'd be pumping against the boiler.
it wouldn't. Right, I'm going.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกชายลุงบ๊อบมาเฮ็ดให้เนาะ มอเตอร์นี่มันบล็อกค่ะ มอเตอร์ทำอ่าทำความอุ่นทำน้ำอุ่นเนาะค่ะเนาะมันบล็อกพอปุ๋ยไปอาบน้ำว่าอ้าน้ำมันคือบ่น้ำมันคือบ่อุ่นว่าซั่นลุงบ๊อบว่า อันลุงบ๊อบมาอาบทีหลังลุงบ๊อบว่าเธอใส่อันน้ำอุ่นเหมือนตีว่าซั่นพ่อปุ๋ยก็ว่าอ้าตอนฉันอาบมันก็บ่อุ่นเด้ล่ะซั่นเนาะเพิ่นก็เลยมาเบิ่งอันมอเตอร์ตัวนี้ มันบล็อกพอมันบล็อกเสร็จลุงบ๊อบก็เลยซื้อมอเตอร์ใหม่มาให้ มาให้ลูกชายประกอบให้ มาให้ลูกชายไอ้ไอ้ fix ให้เนาะค่ะเนาะก็เลยได้อาบน้ำอุ่น ดีเมื่อเป็นตอนก่อนสิเข้าหน้าหนาวพอดีค่ะ ตัวนี้ก็แท่งน้ำค่ะ เมืองหนาวเนาะมันจำเป็นต้องมีพวกนี้เด้อค่ะเด้อบองสั่นหนาวค่ะบ่มีน้ำอาบบ่มีเครื่องทำความความอุ่น คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เจอกันในคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย